สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่รักทุกท่าน มื้อนี้ก็เอา ภาพ ปกสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย หกสิบห้า เอามา วิเคราะห์เป็นตัวเลขเนาะจ้า ภาพปกสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดนี้ เป็นภาพชุมชน ชุมชน ท่องเที่ยว บ้าน ปลายบาง จังหวัดนนทบุรี เป็นชุมชนเพื่อการท่องเที่ยวเนาะ ก็เป็น ธรรมดาเนาะค่ะ แหล่งท่องเที่ยวจะต้องมี สัญลักษณ์มีโอท็อป มีสินค้าเอามา โปรโมทเนาะเอามาขาย ภาพนี้ก็เป็นภาพ ชุมชน ท่องเที่ยว บ้านปลายบาง จังหวัดนนทบุรี ภาพที่เด่นที่สุดก็คือ ภาพกระเป๋า กระเป๋าก็มีอยู่สามอัน สามชิ้นเนาะจ้ะ กระเป๋าก็มีอยู่สามชิ้น ที่สังเกตเบิ่ง คนใส่เสื้อสีฟ้าก็มีอยู่สามคน เนาะจ้ะ หนึ่งสองสามใส่เสื้อสีฟ้าก็มีอยู่สามท่าน กระป๋อง กระป๋องนี่ก็มีอยู่ สามกระป๋องนี่หนึ่งสองสามเนาะจ้ะ สังเกตเบิ่ง สังเกตเบิ่งกะ คือสิมี เลขสามเนาะจ้ะ เพราะว่าใส่เสื้อสีฟ้ากับสาม กระเป๋าก็มีอยู่สาม กระป๋องก็มีอยู่สาม และก็สิมีตัว อีกที่แปลกๆหมู่เนาะ อันนี้ก็คือ ผลิตภัณฑ์นั่นแหละ ผลิตภัณฑ์นี่ นี่ มีอยู่สองเนาะจ้ะเนาะ มีอยู่สอง ก็เลยคิดว่าจะต้องมีเลขสองคือกัน จ้าเลขสอง เบิ่งเด้อจ้า ขวด ขวดก็มีอยู่สอง จะต้องมีเลขสองเนาะจ้าหนึ่งสอง แต่ว่าที่แปลกหมู่ก็คือ รูปผู้หญิงผู้หญิงก็จะมีคนเดียวเนาะ ผู้ชายก็มีสาม แต่ว่าผู้หญิงมีคนเดียว แล้วก็ เลข เอ่อ เด็ดงวดนี้นี่งวดประจำวันที่หนึ่งเนี่ย หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้ ตรงกับวันตรุษจีนพอดีจ้ะ ก็เลยคิดว่าจะต้องมีหนึ่ง มีเลขสอง และก็มีเลข สาม ท่านผู้ชมมักนำบ่ ที่แน่ๆก็คือมีเลขสามเนาะ ฟันธงเลยจ้ามีเลขสาม เป็นหยังก็มีเลขสาม คนที่ใส่เสื้อสีฟ้า ก็มีอยู่สาม เนาะหนึ่งสอง สาม กระเป๋าก็มีอยู่สาม สรุปแล้วเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดนี้ มีแม่น้ำด้วย แม่น้ำ แม่น้ำก็มีหนึ่งเนาะแม่น้ำนี่ก็เป็นหนึ่งเนาะ เป็นหนึ่ง น้ำเป็นหนึ่ง เฮือน เฮือนหรือเรือน เรือนก็มีหนึ่ง เนาะ มีหนึ่ง แอดกับวิเคราะห์ออกมาก็คือ เลข เด็ด งวดประจำวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขเด็ดงวดนี้จะต้องมี สาม มีสาม แอดมักสาม จะบ่เป็น สามอะไรเนาะ มีหนึ่ง มีสาม มีสอง หนึ่งก็คือ มีผู้หญิงแปลกกว่าเพื่อนนี่ก็มีหนึ่ง เนาะ หนึ่ง สาม แล้วก็ ห้า เฮือน เฮือนก็คือหาเนาะ จ้ะ แล้วรูป ส่องหาตัวเลข คล้ายๆเลขหาเนาะจ้ะ คล้ายๆเลขหา ตัว ตัวนี้นะคะ คล้ายๆเลขหานี่จ้ะ จ้ะ คล้ายๆเลขหาเนาะ นิ้วมือเพิ่นนี่ นิ้วมือเพิ่นนี่ ก็เห็นเป็นห้านิ้ว อันนี้เห็นเป็นสองนิ้วนี่ เห็นมือเนาะ มือกติเอ่อวิเคราะห์ออกมาเป็นเลขหาเนาะ เลข เลขหาเนาะจ้ะ ก็เลยสรุปได้ว่าดังนี้เนาะ สองห้าสาม สามห้าสองเลยจ้า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม จ้ะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งเป็นตัวเลขเนาะจ้าเนาะ หรือจะเป็นเลขพ่อสอบ่ สองห้าหกห้า